สุกแล้วแม่ไหย่น้อยสิตักออกก่อนนะคะเขาสิเอาข้าวลงมาผัดก่อนนะคะเพราะว่าการที่ตักไข่ออกก่อนแม่ไหย่น้อยต้องการให้สีไข่สีเหลืองยังยังคงอยู่ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการนะคะแต่ว่าถ้าเป็น บางคนอาจจะใส่ผัดข้าวเขาลงไปผัดเลยแต่ว่าแม่ไหย่น้อยขอแยกไข่ไว้เพื่อความสวยงามก่อนนะคะ เราจะเอาข้าวนี้ลงไปผัดต่อนะคะ การผัดข้าวจะให้แซ่บต้องผัดข้าวเย็นนะคะเอาข้าวแช่แข็งเออเอาข้าวแช่ข้าวและข้าวที่เราหุงไว้แล้วมันเย็นแล้วเราใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะหรือว่าข้าวค้างคืนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะผัดข้าวลงไป เราจะคั่วข้าวให้มันเด้งก่อนนะคะข้าวได้แล้วเราก็จะปรุงเครื่องนะคะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเนาะค่ะ ใส่ซอสหอยนะคะ การผัดข้าวโบราณให้มันแซ่บต้อง ผัดใจเย็นๆนะคะแล้วก็ไฟประมาณ ค่อนข้างร้อนแต่ว่าบ่ร้อนแรงเนาะค่ะเพราะเราสิคั่วข้าวให้มันเด้งนะคะ ข้าวผัดโบราณพี่น้องสังเกตเบิ่งว่าข้าวสิบ่เหนียวสิบ่เละเขาสิเข้าเขาสิคั่วแบบจนข้าวมันแตกจากกันนะคะ จากนั้นนะคะแม่ไหย่น้อยก็จะใส่เป็นน้ำตาลนะคะ เห็นบ่คะว่าข้าว จากนั้นเขาก็จะใส่ซีอิ๊วดำค่ะเพราะว่าข้าวผัดโบราณเขาสิมีซีอิ๊วดำเป็นส่วนผสมนะคะค่ะถ้าพี่น้องเกิดทันนะคะประมาณจักสี่สิบห้าสิบ ไม่ใช่หน่อยว่าสามสิบกว่าขนาดสิเคยได้กินเนาะค่ะสมัยสมัยเก่าเนาะค่ะข้าวผัดสิต้องออกสีดำจักหน่อยนะคะเป็นเป็นดำซีอิ๊วนะคะ ค่ะก็จะใส่แล้วก็จะคนให้เข้ากัน เห็นไหมคะ จากนั้นก็จะใส่ มะเขือเทศ แล้วก็เขาเอิ้นหยังผักคะน้านะคะใส่เขือเทศแล้วก็ ผักคะน้าลงไปผัด เขาก็จะผัดให้มันเข้ากันก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนเสร็จนะคะพอรอเขาให้มันเด้งก่อนแล้วก็จะใส่ผงชูรสนะคะพอเขามันเริ่มเด้งแล้วก็เนียนเข้ากันแล้วแม่ก็ใส่ผงชูรสลงไปนะคะ ก็จะใส่ไข่ที่เราแยกออกนะคะมาลงคนนะคะการที่แม่น้อยบ่ใส่ผักลงไปก่อนตอนที่ว่าผัดไข่เพราะว่าบ่ต้องการให้ผักมันสลบหลายเนาะค่ะเพราะว่าถ้าผักมันสลบหลายมันจะเฮ็ดให้ข้าวเฮาบ่น่ากินนะคะแล้วก็การที่แม่น้อยตักไข่ออกก่อนเพราะว่าต้องการให้สีไข่บ่ไปปนกับสีข้าวเนาะค่ะเพราะว่าข้าวเฮาต้องใส่ซีอิ๊วดำนะคะนี่ก็คือข้าวผัดโบราณนะคะพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ตักใส่จานนะจ๊ะนี่ก็คือหน้าตาของข้าวผัดโบราณนะคะ พี่น้องเอ่อลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะสมัยก่อนเฮาผัดแบบนี้ล่ะค่ะบ่ได้มีอิหยังมากมายนะคะลองเฮ็ดเบิ่งนะคะด้วยรักจากใจจ้า